เทคนิคนะคะก็เรายังมองเป็นเพียงการ rebound อยู่นะคะตามสัญญาณจากเครื่องมือตัวหลักๆนะคะเพราะว่า มองลักษณะของการที่วันที่2มกราที่ผ่านมาเนี่ยนะคะดัชนีเนี่ย ถูกไหลลงนะคะทำให้ถูกดึงออกมาห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นก็คือ EMA 5 วันมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ เป็นปกตินะคะที่จะต้องทำให้ถูกดึงกลับนะคะโดยเฉพาะจากแรงเหวี่ยงของในช่วงท้ายหรือว่าในช่วงบ่ายของตลาดวานนี้นะคะในขณะที่ทิศทางหลักเนี่ยยังเป็นขาลงอยู่ตามสัญญาณจากเครื่องมือตัวหลักๆนะคะแล้วก็ยังเป็นการแกว่งตัวในกรอบ downtrend นะคะเพียงแต่ว่าปรับแนวรับแนวต้านเล็กน้อยนะคะโดยช่วงสั้นเน้นอาจจะเก็งกำไรได้นะคะโดยมองแนวรับที่ 1,220 กับ 1,200 จุดนะคะแนวต้านก็ปรับเป็น 1,250 นะคะแล้วก็ถัดไปก็คือเส้น 10 วันนะคะก็คือ 1,280 จุด Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว IVL นะคะตัวนี้เนี่ยจากกราฟ 60 นาทีเนี่ยจะเห็นการฟื้นตัวตลอดช่วงบ่ายนะคะจนกระทั่งเครื่องมือเนี่ยกลับมาส่งสัญญาณซื้อนะคะในขณะที่ ตัวของ MACD เนี่ยก็มี bullish divergence ด้วยนะคะแนวรับของ IVL ก็จะอยู่ที่ 19.40 บาทนะคะต้าน 19.90 บาทกับ 23 บาท20 บาท 30นะคะแล้วก็ cut loss ที่ 19.20 บาท ถัดมาเป็น CNT นะคะตัวนี้มีลักษณะของการชะลอการปรับตัวลงในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีแนวโน้ม rebound จาก เครื่องมือ Modified Stochastic ที่อยู่ในเขต Oversold มาเป็นระยะเวลาเป็นประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มองแนวต้านช่วงสั้นไว้ที่ 4.90 บาทนะคะแนวรับที่ 4.60 บาท cut loss ที่ 4.56 บาท ตัวสุดท้ายเป็น GBX นะคะตัวนี้นี่เมื่อวานมีการลงแตะเส้น EMA 25 วันแล้วก็ราคาดีดตัวขึ้นอย่างแรงนะคะขึ้นปิดที่ราคา high ของวันนะคะ แรงซื้อที่เข้ามาก็ค่อนข้างหนาแน่นนะคะถือว่ามีแรงส่งที่ชัดเจนนะคะก็มีโอกาสลุ้นขึ้นต่อไปยังแนวต้านประมาณ 1.26 บาทกับ 1.32 บาทนะคะแนวรับอยู่ที่ 1.15 บาทแล้วก็ cut loss ที่ 1.13 บาทสตางค์ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ